มึงไปยืมใครมานะคันเนี้ย
คนรู้จักเขาให้มา
ใครวะรู้จัก
ไอจีไอจี
ใครนะ
ไอจีไอจีมันชื่อไอจี
ใครวะ
มันเห็นมันสงสารผมไงเห็นผมขับไอ้ไรอ่ะมันก็เลยให้คันนี้มา
ไอแบบมีทรงหน่อยปะใช่ปะ
แต่ธรรมดา ดูกากไงขับ60 โลอ่ะ
กระลาดครับ มึงไปไหนเนี่ย
ลุงบอกให้มันไป
ลุงบอกไปโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ
ไปกระลาดไปกระลาดไปกระลาดไปโรงพยาบาลก็ได้ไปโรงพยาบาลก็ได้เลี้ยวซ้ายเลย ถ้าไอ้เหี้ยไอ้อ้วนอยู่ไอ้สัตว์ไอ้จีจีจีมึงไปปั่นไอ้เหี้ยอ้วนดินั่นน่ะไปดิไอ้ปูตินมาช่วยปูตินนั่นนั่นนั่นซ้ายมึงไปปั่นไอ้เหี้ยอ้วนดิ ด้านซ้ายไปดิปั่นเลย
ถามเขาสิพอยต้องไป
เฮ้ยไอ้ปูติน
เฮ้ยโทษครับฮัลโหล
ลงดิ
ขับจะทำยังไงครับเนี่ย
ชิบหายแล้ว
เอาแล้วมาวิ่งในบนถนนนะครับ
เอาละ
ว่าไงค่ะ
เอาแบบนี้คุยกันยาว
มันเป็นเจ้าของโรงพยาบาล
ฮัลโหลครับ
นี่ที่จอดฮอค่ะ
อ้าวไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะครับ
มันก็ไม่ได้เห็นป้าย
แบบชั่วคราวค่ะ
ก็ไม่เห็นมีป้ายเขียนนี่ว่าให้จอดฮอ
ผมกำลังจะมาขึ้นแล้วค่ะ
มึงต้องแจ้งตำรวจเลยมึงต้องแจ้งตำรวจเลยมันขวางทางรถมึงชนเรียกมันสักหมื่นสองหมื่น
เป็นใครเนี่ย
พอมค่ะมีอะไรหรือเปล่า
เป็นไรเนี่ย
ผมเป็นคนรัสเซียค่ะ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาไทยค่ะ
เรียกมันสักหมื่นสองหมื่น มาจอดรถกลางถนนจอดหอกลางถนน
ผมขอค่าซ่อมรถได้ไหมครับ
สล็อตไหน ไม่มีค่ะ
คือตรงเนี้ยมันไม่ใช่ที่สำหรับเครื่องบินมาบินนะ
แล้วผมกำลังจะขึ้นครับแล้วคุณก็ขับทางอื่นทางเยอะทางเยอะ
แล้วไม่ไปจอดบนหลังคาครับ
มีแต่ของ
คือถนน
มันสิของผมค่ะทำไมผมจะจอดตรงนี้ผมจอดชั่วคราวคุณมีอะไรหรือเปล่า
มันขวางทางการจราจร
ผมกำลังไม่ดีค่ะคุณอย่าเพิ่งมาหาเรื่องผมตอนนี้
สอนอไหม
สอนออะไรครับ
คุณทำผิดกฎหมายเนี่ยเอามาจอดบนถนนได้ไง
กฎหมายครับถ้าคุณไม่ชวนผมคุยผมก็จะเอาฮอออกไปแล้ว
คุณตำรวจคุณหมอครับเรียกตำรวจให้ผมหน่อยครับ
ขอค่าซ่อมรถได้ไหมครับ
เอาหนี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 เฮ้ยดูดิดูดิดูดิ
พอครับผมจะขยับพอครับ
เจ็บกด F2 เลยแล้วกันไอ้สัตว์
ลุงนี้ก็เอาผิดมาไม่ได้เลยดิ
ได้ละสายตาไงเฮียเนี่ยมีประชาชนอยู่ต้องเยอะแยะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยดูดู
ดิ
ยิ้มถ่ายรูปดิยิ้มถ่ายรูปดิ
มันคือใครอ่ะ
ดูดิดูดิดูดิถ่ายรูปถ่ายรูปดูกับชนมั่วไปหมดเลย
มันคือผอหมอปูติน
ดูดิดูดิดูดิเหี้ยทำลายข้าวของพังหมดแล้วนะ
หมอครับเรียกตำรวจให้ผมหน่อยครับ
เรียกแล้วครับเรียกแล้วครับ
ตำรวจเคหรือว่าอะไรกันครับ
เรียกแล้ว
ตำรวจมาแล้วจีตำรวจมาแล้วมึงเรียกกูเลย10,000 20,000ไอ้เหี้ยเรียกได้
ตำรวจครับตำรวจ
ครับผม
คือเมื่อกี้ผมขับรถมาครับ อันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้ที่ใช่ที่หมอเรียกมาหรือเปล่า
ใช่อันนี้พวกผมเองอ่ะผมบอกให้หมอเรียกมาเอง
อ๋อ
เขาเอามาจอดขวางถนนน่ะแล้ว ผมก็ ชนเขาอ่ะ
จอดตรงไหนครับฮอจอด
นี่กลางถนนเลยครับ
เกาะกลางใช่ไหมครับ
หางนี่ยื่นเส้นเหลืองออกมาเลยครับ
มีรูปถ่ายไหมครับ
ไม่ได้ถ่ายรูปไว้แต่สายตาหมอ
มันขึ้นฮอเลยครับ
เห็นอยู่จากเวฟเห็นอยู่
อ๋อจอแล้วเห็นโอเค
นั่นแหละ
งั้นก็ ใครเป็นคนจอดไว้ครับ
นี่ครับ
หมอ
ปูติน
กีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับ
ไม่ครับผมจอดแบบชั่วคราวผมจะมารับหมอครับแล้วเขาก็ขับรถมาพอดีเชยมันจะหาเรื่อง
ไม่คือ
ที่จอดฮอมันอยู่บนดาดฟ้านะครับ
ไม่ใช่ครับผมมารับแค่แป๊บเดียวค่ะแค่ไม่ถึง1 นาที
ไม่แต่คุณก็ต้องจอดข้างบนหรือเปล่าครับ
แต่ว่ามันเป็นถนน
ใช่ครับ
ใช่ครับมันเป็นถนนคือถ้าจะขึ้นถ้าจะรับผู้โดยสารเนี่ยก็แนะนำว่าขึ้นรับกันข้างบนนู้นก็ได้ครับ
ถูก
เอาได้ครับผมได้ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยว
ไม่ถ้ารถผมมีปีกผมก็จะบินหลบอยู่ครับถ้ารถผมมีปีกอ่ะ
เสียหายคือใคร ผมไม่ได้ไปชนใครเลย
ผมครับแต่ผมชนไงครับ
เขาขับมา
มันกีดขวาง ไม่ตรงนี้มันต้องโล่งผมต้องใส่ได้ยาวๆเลยแต่มันติดรถ
แต่มันเส้นเหลืองห้ามขับเข้ามาได้เนี่ย
ไม่หางเขายื่นออกเส้นเหลืองไปเลย
ไม่ละชนแล้วชนเข้ามา
ไม่ชนหางครับไม่ชนหางครับคุณมาชนหน้าผมเลยไม่
ชนหางครับ
มีรูปบ้างครับ
ไม่แค่นี้มันก็ผิดแล้วครับ
สายตาหมอก็มีครับสายตาหมอก็มีครับ
แค่นี้มันก็ผิดแล้วนะครับ
ผมยอมรับผมผิดแต่ผมไม่ได้จอดแบบเอาหางออกไปอย่างที่เขาบอกแน่นอน
ถ้าคุณไม่จอดมันก็ไม่มีสิทธิ์ไม่ใช่หรอถ้าคุณไม่จอดถ้าคุณจอดให้มันถูกวิธีมันก็ไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นป่ะคือเราต้องแก้ไขด้วยต้นเหตุคุณคือต้นเหตุใช่ไหม
ผมเข้าใจแล้วผมผิดแล้วไงแล้วแต่คุณเขาขับรถมาชนเอง
ผมต้องการค่าเสียหายครับ เสียขวัญหมดเลย
ไม่
เสียขวัญ
ผมไม่ได้เป็นคนของคุณเลย
คุณตำรวจครับ
ผมตกใจไงคือเครื่องบินอะไรมาวิ่งบนถนน
เครื่องบินยังไง
แต่มันมาวิ่งอะไรบนถนนน่ะ
เดี๋ยวผมขอตัดสินก่อนนะครับก็คืออย่างนี้เนี่ยเบื้องต้นนะครับก็คือ เราฝ่าฝืนกฎจราจรก็คือการจอดในที่ห้ามจอดนะครับตรงนี้ก็คือจะมีเสียปรับ500นะครับแล้วก็ไม่มีการจำคุกครับแต่ว่าอันนี้ในส่วนของผู้เสียหายเนี่ยเขาสามารถเรียกร้องได้ไหมครับพี่ครับ
ได้สิ
ได้
ผมผิดอะไร
ก็ได้ไม่เกิน 5,000 ใช่ไหม
ครับคุณจ่า
เขามาชนไม่ใช่เหรอฮอจอดเฉยๆเขามาชน
ไม่ครับอันนี้คือว่า
ไม่มีคนด้วยค่ะ
จอดในที่ห้ามจอดอันนี้ก็คือต้องเสียค่าปรับอยู่
ผมเข้าใจแต่คือเขาจะเรียกร้องอะไรในเมื่อเขาเป็นคนขับมาชนแบบจอถนนใหญ่ๆแต่เขาเลี้ยวมาชนเองอะค่ะ
ไม่ได้เลี้ยวเลยครับ
เราจอดรถโดยประมาทนะครับมันทำให้คนอื่นเขา
ลอง
เสียทรัพย์สิน
ชาวเว็บลองสอบถามพยานที่เป็นหมอหรือคนรอบข้าง
เขามี
เอาสีมาทาเป็นตัวเฮดที่พื้นเลย
จะไม่ทำมอเลย
จะไม่
หมอก็เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่อันนี้คือจะแล้วบอกว่าจะแล้วเห็นเขาจอดตรงนี้อยู่แล้วนี่
ใช่
ใช่แต่ผมจอดผมก็ยอมรับตรงนี้แล้วไงครับ
แต่ที่เห็นเขาจอดห่างเขาออกไปด้านนู้นด้วยนะ
ใช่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 
มันไม่ใช่ผมเขามาชนหรือเปล่าครับ
ไม่แต่ฝั่งนะห่างจากด้านโน้นแต่เลนที่จีขับมาอยู่ด้านไหน
ด้านนี้
ด้านนี้ไม่ใช่เหรอ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ด้านนี้
ถ้าอย่างนี้คือต้องขับเข้ามาฝั่ง
ไม่ใช่
อย่างนี้ก็ขับผิดเลนเหมือนกัน
ใช่ครับ
ไม่ผมขับมาจากเอ้าตรงนี้มาตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ด้านนี้ด้านนี้
อ๋อ
อะไรล่ะมั่วผิดเลนอะไรอ่ะ
วิ่งเส้นออกเมืองใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋ออ๋อแล้วที่รถมันหันหน้าทางนี้ก็คือคุณเลี้ยวมาจอดถูกไหมครับ
ก็คือชนปุ๊บแล้วก็
เลี้ยวมาจอด
หลบข้างทางไงครับหลบเกาะกลางก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกีดขวางคันอื่นเขาอีก
ใช่
ถูก
เลยเสีย
แล้วคุณหมอเห็นยังไงครับ
จากสายตาที่ผมเห็นนะเขามาจากใช่มาจากทางนู้นนะ
มันก็พวกเดียวกัน
เลี้ยวมาแบบทางนี้
มันก็พวกเดียวกันอ่ะผมก็เชื่อใครไม่ได้ผมเชื่อแรปแล้วกัน
เลี้ยวมาชน
ผมเชื่อตำรวจครับตำรวจคือผู้พิทักษ์ของพวกผมครับ
ใช่คืออันเนี้ยผมบอกตรงๆถ้าผมเป็นหมอผมก็ช่วยเสียคนนี้อยู่แล้วเพราะว่าพวกกันไง
ใช่
ถูกป่ะถ้าพวกถ้าแก๊งชุดแดง
แต่ผมไม่ได้นัดกันเลยนะครับ
ไม่ครับถ้าแก๊งชุดแดงเห็นต่างเดี๋ยวคุณก็ไปด่าเขาที่หลังไง
หมดเลย
ใช่ถูกต้อง
ไปกดดันเรื่องหน้าที่เขาอีก
เป็นผอเนี่ยธรรมดาบ้าอำนาจด้วยคนเนี้ย
แต่คุณเป็นหมอนะคุณต้องเห็นความปลอดภัยประชาชนที่หนึ่งสิ
ผมรู้แล้วผมผิดครับแต่คือแต่ผมจำเป็นต้องชดใช้เขาด้วย
ผอเป็นแบบนี้โอ้โหอะไรอ่ะ
ทำขวัญไง
คือความประมาทของเราเนี่ยมันทำให้คนอื่นเขาสูญเสียทรัพย์สินครับอันนี้เราต้องชดใช้นะครับ
โอ้โหพูดดีครับคุณตำรวจคนนี้
ใช่
เท่าไหร่ค่ะเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกร้องเขาต้องเรียกร้องได้เท่าไหร่ครับพี่ดับไม่เกินเท่าไหร่นะ 5,000 หรือเปล่าหรือยังไง
20,000 20,000 20,000
กรณี
ทรัพย์สินใช่ครับกรณีแบบว่าทรัพย์สิน
รถเขาเป็นล้านเลยนะครับโอ้รถเขาเป็นคันเป็นล้านเลยนะคุณตำรวจ
20,000นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
20,000
20,000
ข้อหาเดียวกันกับรถขโมยรถอะไรข้อหาเดียวกัน
อ่า
ไม่เรียกร้องก็ไก่เกลี่ยไงไก่เกลี่ย
ใช่ครับ
อยู่ที่การไก่เกลี่ย
ลองไกล่
ผมไม่ไกลเกลี่ย
คือมันสูงสุดได้ไม่เกิน
เขาไปขอโทษเขาไปขอโทษบอกเขาไปขอโทษเลยผมไม่ไกลเกลี่ยคนแบบเนี้ย
เขาเป็นคนขับรถชนผมเองผมยังงงอยู่เลยตอนนี้คืออยู่ดีผมก็โดนหาเรื่องแบบงง
คือ
คืออะไรครับผมมีภารกิจที่ต้องไปถามวันนี้ผมงานรัดตัว
แต่ผมไม่มีไงมีคนเดียวมั้ง
ถ้าคุณมีคุณคงไม่ทะเลาะกับผมอย่างนี้หรอก
ไม่ผมไม่รีบไงผมต้องเอาเรื่องคนผิดได้ก่อนไง
แต่คุณเลยไม่รีบไงครับแต่ผมรีบ
ค่าทำขวัญค่าทำขวัญ
คุณจะเอาเท่าไหร่
ที่ตำรวจเขาให้20,000
บอกคุณไม่ขอโทษผมเลย
10,000ค่าปลุกขวัญ อีก10,000ค่าซ่อมรถ
คืออะไร
เขาเรียกร้องรวมกัน20,000อ่ะ
ก็20,000ไง
ผอว่าไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมใจได้ว่าผมต้องรีบไปถาม ตำรวจอยู่เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่เล็กไหล
258ครับเสีย
แล้วหลวงลุงไม่จ่ายตั้งนานอะยืนเถียงเพื่ออะไรเนี่ย
แล้วก็อันนี้มีค่าปรับของทางสน500นะครับ
ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตใส่บิลนะครับผม
ได้เลยค่ะ
ค่าปรับถูกเกิน คนแบบนี้ทำแบบนี้
ตอนแรกเขาจะเอาเรื่องเราด้วยเนาะไอ้เหี้ยแบบนักเลงจัดเลยอ่ะเป็นผอ
ธรรมดาเขาเป็นเสียไงเขาเป็นเสียไง
เสีย
เดี๋ยว
เสียฮัทเสียฮัท
หมอไปเรียกนี่มาค่ะจบแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปทำภารกิจก่อน
ครับเรียบร้อยนะครับ
ไหนไอ้จาพนมใช่ไหมที่ไปจากกับพอ
ไปเราไปได้
ไม่มีแล้ว
ก่อนแล้วได้ตังค์ฟรีอ่ะ
ได้ค่าห้องคืนเลยเนี่ย
เออมึงได้ห้องเข้าคืนแล้วได้จีสัตว์
เกือบละ
ไปส่งกูบ้านดิกูไปเปลี่ยนเสื้อก่อนร้อนไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมาวิ่ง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 มาหาเรื่องมา ดูท่าวิ่งไปเดี๋ยวไอ้เหี้ย